โอ๊ยเหนื่อย เหนื่อยมากเลย
อะไรอะตุ้ม
พี่บอลขับรถมาได้ยังไงกุญแจอยู่นี่
อ้าว
แล้วรถไม่ดับเหรอ
นั่นน่ะสิทำไมรถไม่ดับอะ
อ้าวเกิดอะไรขึ้น
มันไม่ได้ดับเครื่อง
แล้วรถยังวิ่งได้อีกเหรอ
ใช่
เราต้องมาเรียนรู้กันแล้วค่ะวิธีการใช้งาน กุญแจอัจฉริยะ ใช้ยังไงข้อดีข้อเสียมีวิธีการใช้งานแบบไหนเราไปดูกันเลยค่ะ
พี่บอลคะ เดี๋ยว ถึงโชว์รูมแล้วเนาะ เออ เดี๋ยวพี่บอลเอารถเข้าไปจอดที่ช่องจอดให้น้องหน่อยนะคะ
โอเคครับได้ครับ
โอเคเดี๋ยวน้องขอขึ้นไปข้างบนโชว์รูมแป๊บหนึ่ง รบกวนหน่อยนะคะ ไปจอดข้างหลังให้น้องเลยนะ อ้าว กุญแจอยู่นี่แล้วพี่บอลขับรถไปได้ยังไง เฮ้ยน่าสงสัยแล้วรถจะดับกลางทางไหม เดี๋ยววิ่งตามไปดูกันดีกว่าค่ะ
พี่บอลไปไหนแล้ววิ่งตามไม่ทัน
อ้าว ล็อกรถไม่ได้กุญแจไม่อยู่กับตัว
พี่บอล โอ๊ย แล้วขับรถมาจอดได้ยังไงกุญแจอยู่กับตุ้ม รถไม่ดับเหรอคะ
นั่นน่ะดิทำไมเนี่ย
อ้าว แล้วเมื่อกี้รถไม่ดับใช่ไหมพี่
ไม่ดับครับไม่ดับเลย
อ้าวเกิดอะไรขึ้นในเมื่อกุญแจอยู่นี่รถขับมาถึงตรงนี้แล้วไม่ดับ พี่บอลคะ ไขข้อข้องใจให้น้องหน่อยแต่พี่บอลดับเครื่องได้ใช่ไหมคะ
ดับได้ปกติครับ
ล็อกรถ
แต่ล็อกไม่ได้
แล้วทำไมพี่บอลถึงขับรถมาได้บอกตุ้มหน่อย
ก็เพราะว่าสาเหตุที่ขับรถมาได้นะครับก็คือว่าเพราะว่าเอ่อเรามีกุญแจตอนที่เราสตาร์ทอยู่ณตอนแรกนะครับแล้วเราก็ขับมาได้ปกติ
ถ้าอย่างนั้นสมมุติว่า วันหนึ่งตุ้มเกิดขับรถไปแล้วตุ้มไปจอดรถอยู่ในปั๊มลงในเซเว่น ตุ้มเอากุญแจออกไปด้วยแต่ตุ้มไม่ได้ดับรถไม่ได้ดับเครื่องยนต์ มีคนอื่นขับรถตุ้มไปได้เลยใช่ไหม
ถูกต้องครับ
มันก็เป็นอันตรายสิคะพี่แบบนี้เขาเรียกว่าเขาสามารถขโมยรถตุ้มไปได้เลยเหรอ
ในในมุมมองนั้นถ้าน้องตุ้มมองอย่างนั้นใช่ครับอันตรายครับ
รถตุ้มไปแล้วอ่ะทำยังไงอ่ะ
ต่อให้รถไปไหนก็ตามแต่เมื่อใดก็ตามแต่ครับที่น้ำมันหมดหรือเขาดับเครื่องเขาก็สตาร์ทอีกไม่ได้
ถ้างั้นตุ้มจะไม่เติมน้ำมันเกินครึ่งถังนะคะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เนาะพี่บอลเนาะ
<laughs> ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับผม
เพราะอย่างนั้นตุ้มจะต้อง ดับเครื่องยนต์ทุกๆครั้งที่ลงจากรถถูกต้องไหม
ควรจะเป็นอย่างนั้นครับ
เพื่อความปลอดภัยของเราเนาะแล้วทีนี้สาธิตให้ตุ้มดูหน่อยค่ะ
ครับ
มันไม่สามารถสตาร์ทรถได้จริงๆหรออย่างกรณีที่กุญแจอยู่กับตุ้มแต่พี่บอลเป็นคนขับรถมาแล้วสตาร์ทไม่ได้มันจริงหรือเปล่าคะ
จริงครับลองดูก็ได้ครับ
ไปเลยค่ะ
โอเคครับ กุญแจครับอยู่กับน้องตุ้มนะครับผม ต้องการสตาร์ทอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ยังไงก็กดไม่ได้นะครับกดไม่ได้เลยนะครับ อ่ากดไม่ได้เลยครับนี่ผมกดแล้วนะครับทั้งกดด้วยนะครับแล้วก็เหยียบเบรกด้วยนะครับเหมือนการทำงานแบบปกติเลย นะครับแต่ให้เราสังเกตตรงหน้าจอนี้เห็นไหมครับนี่หน้าจอนะครับจะขึ้นคำว่าคีย์กุญแจนะครับอักษรสีส้มนะครับจะแสดงผลตรงนี้นะครับ ซึ่งหมายความว่ากุญแจไม่ได้อยู่กับตัวเรานะครับผม
ไม่ได้จริงๆใช่ไหม
ไม่ได้ครับ
เย้นี่แหละค่ะเขาเรียกว่ากุญแจ
ไม่ได้ครับ อัจฉริยะ
Immobilizer ที่มีระบบป้องกันการโจรกรรมของนิสสัน Almera ซึ่งมีอยู่ในทุกๆรุ่น ยกเว้นรุ่นเริ่มต้น หนึ่งจุดศูนย์ เอส หนึ่งจุดศูนย์ อี
ฝากไว้ให้คิดนะครับ
ใช่
สำคัญมากเลย
ถ้าอย่างนั้นก่อนจากกันในวันนี้เดี๋ยวตุ้มขอฝากเรื่องความปลอดภัยในการใช้งานของกุญแจ รีโมท อัจฉริยะของนิสสันนะคะเพื่อความปลอดภัยลงรถแล้วดับเครื่องยนต์ทุกๆครั้งเก็บกุญแจไว้กับตัว เดี๋ยวคลิปหน้านะคะตุ้มจะมีประโยชน์การใช้งานของกุญแจนิสสันอัลเมร่ารุ่นนี้มาฝากกันค่ะ
เดี๋ยวเราติดตามชมคลิปหน้าครับผม
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะสองคนขอลาไปก่อนแต่ก่อนจากกันนะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะช่องตุ้มเม้งนิสสันค่ะและ
ได้ครับ นิสสันซันชายครับ
บายมานะไปไหนคะ
บายมานะครับผม
<laughs> ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้เราสองคนนะคะ ลากันไปก่อนเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าแน่นอนค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
บ๊ายบาย